โยนให้มันกินเลย
โยนอาญาโยนให้
เราไม่รัดดีๆไอ้เจมก็อยู่เด้เจ้าของมัน
เจ้าของมาอยู่พิมพ์
เฮา
พอทินกับเจ็บอย่าเพิ่งเอาอันนี้ไปเจ็บ
เดี๋ยวค่อย
อย่าเพิ่งเอาไอ้นี่ไป
เอาละ
เฮาเฮาลูกเฮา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 
เอา
โซ่มันขาดหรือเปล่านะ
เอา
เฮาลูกเฮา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  เฮาพี่มดหลุดแม่พี่มดหลุด เอากล้วยให้มันกินเอาละเอากล้วยให้มันกิน เออจับได้แล้ว
เอาโซ่เส้นยาวมาต่อกันนะ
โซ่เส้นยาวไหนนู่นเขาเอาไป
เราเอาไปทำไมมีเชือกมีอะไรก็ต่อมาก่อนเป็นไร
ไหนไหนนั่นเอานี่อันนี้ต่อ
ไว้ก่อนไปเท่านั้นเองใครจะเอาไป ทำเป็นเล่นไปไหน
โซ่นู่นเขาเอาไปได้ลืมคิดถึงโซ่นี่
เอา ล็อกไปก่อนเลย
เอาโซ่เอาปลายมัน
เอาปลายมามัดนี่มัดสองแล้วนี่ ช้างตกมันก็เยอะด้วย
มันขาดหรือมันหลุดนั่น
ไม่ทำใส่ไม่ทำใส่ ล็อกไปเลย
มันหลุดบ่
หลุดเถอะน้ำเต้ามีไม่ทำใส่เนาะ โอ้ช้างมันแค่ตัวด้วยเนาะ มันวิ่งไปอ่ะลูกอ่ะ มานี่
เอาถอยลูกถอยถอยถอย ถอย
โอ้ย
ดีแล้วมันบแลนไปมัน
แล่นแล้วมันแล่นรู้สึกนะเนาะวิ่งเป็นกิโลอะเนาะ อำเภออะเนาะทำเป็นเล่นไป เอาน้ำเต้ามาใส่เลย
เดี๋ยวให้เขาทำให้ใหม่นะ
พอท่านจะทำไหม ไม่ โอ้มีแต่คนอยู่ด้วยฮะช้างงาทั้งนั้นวิ่งใส่ช้างเขา
ตายเลยฮะ
มันวิ่ง ใส่โซ่ใหญ่ก่อนเลย ใส่โซ่ใหญ่เลยเนี่ยมันรู้ไอ้มอดบอกมันได้วิ่งไหม
มันได้วิ่งก็ไปเลยดิ ดูนะช้างตกมัน
ช้างงาหมดเนอะ
ช้างตกมัน เงยหน้าขึ้นมาเอ้ามดมันเดินออกมาได้ยังไงบอกเอาหลุดแล้วนั้น
แล้วมันเลยวิ่ง
ดี
ของในบ้านเหรอเนาะ
ดีแล้วมันไม่ไปไหนก่อน
โอ้มันน่าใส่น้ำเต้าบอกให้เขาทำอยู่ใส่น้ำเต้าตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่งเนาะ
ใส่สเกิลสองอันฮะ
มันจะไม่เป็น เอา
ตกมันอ่ะไพลินตกมันอยู่นู่น
มันตกมันใส่กันเราก็รู้เลย ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะมันเคยเรื่องเล็กบ่ช้างเนาะ โอ้ยเวลามันได้ครั้งหนึ่งแล้วย้ำเลยฮะเนาะ ไอ้สำคัญเวลานี้มันวิ่งใส่ผลไม้ฮะเนาะ
นี่มันไม่วิ่งใส่ผลไม้มันเดินไปกินต้นไผ่เฉยเลย
รู้ไอ้อยู่คนเดียวเนาะ
ฮะ สะเกิลนะ สะเกิลเอาใส่หมดแล้ว
เอาไปหมดมาหามาใส่บ้าง
เดี๋ยวไปหาซื้อสะเกิลก่อน
ไปหวง ไป ใครก็ไปไล่จับให้ ไม่ใช่หรอก ไล่จับได้ไปทำเข้าของเขาไปทำช้างเขาละเนาะ ใครไปรู้เนาะ ไม่มีใครอยู่ด้วย มีแต่ผู้หญิงอยู่เต็มบ้านหมดเนาะ
ผู้หญิงอยู่ทำอะไรได้
ทำอะไรได้ ถ้ามันไปแล้วเนาะ ไม่ใช่ของเล่นไหน ตกมันก็อยู่ล้อมเต็มหมดนี่ ถ้ามันวิ่งเข้าไป ใครจะเข้าไปเอา
เห็นกลางคืนมันเอาเสียง โอ้โห นอนไม่หลับ
เออ
กลัวของเขาขาดบ้าง กลัวของเราขาดบ้าง โอ้
มันพูดไม่ได้หรอก
ลงยางเลย
ทำน้ำเต้าใส่เลย เราก็บอกอยู่ ปลอดภัยกว่าเยอะ
เดี๋ยวจะให้เขาไปทำน้ำเต้า ทำแบบไหน ให้ร้านเขาทำให้อะ
ให้ก็สั่งเขา ไอ้ร้านบ้านตะกลางบอกทำน้ำเต้าเลย ต้องมีตัวโซ่ที่ใส่ขาหน้านี้ มากับเชือกแข็งแรงเลย นี่เอานี่ นี่ แบบนี้นะ
อ๋อ
เราก็บอกอยู่ว่าทำใส่เลย เวลานี้ช้างมันเตะอย่างนี้เหรอ มันก็คลายเนาะ
ใส่ไว้ตรงไหนน้ำเต้า ใส่โซ่ใหญ่บ่
ก็ใส่โซ่หลักนั่นแหละ โซ่ใหญ่แหละ
ใส่ตรงไว้ตรงขามันบ่
โอ้ ก็เขารู้ใส่อยู่เนาะ มันจะไปยากอะไร กันเวลามันวิ่งหนีนะ มันเพิ่มอะเนาะ
ดีนะ มันหลุดออกมาไม่ไปไหนเดิน โอ้ย ไม่ มันยังนิสัยยังพอวาดอยู่ มันยังไม่วิ่งไปเลยเนาะ มันหลุดออกมันก็ เออ
รู้จักช้างบ่
เออ
แม่ไม่ได้เลย อย่าว่าเขาว่าเราเลย คือกันเลย
ช้างกับช้างเดินมาเลย
ถ้าของเราเป็นก็
สงสัย
เวลามันไม่ทำเราก็ว่ามันดีอยู่
ดีนะ หลุดกลางวัน หลุดกลางคืนตายพอดีเลย
ตัวเมียยังทำตายเลย
เนาะ
เออ
เวลามันไม่ทำเราก็ว่ามันดีอยู่ แต่เวลามันทำนี่คนเขาจะว่า ว่าแล้ว ว่าแล้วอะไรก็ว่า
เออฮะ
ทำง่ายๆนะเนาะ ทำง่ายๆก็เจ็บตัวง่ายๆนะ ใครจะอยากให้มันเป็น
ตกใจหมด
มันด้วยเนาะ ตกมันสามสี่ตัวอะ
เออ เห็นแต่แล่นออกมา เห็นแต่ย่าง ตุกลุกตุก เอ้า อมดมันคือมาฮอดนี่
มันไม่ใช่หรอก ถ้ามันหลุดมา ถ้ามันวิ่งเข้ามาเพิงนี่ทำไง
ก็มันหลุดนั่นแหละ แต่มันเดินตับป๊อก เราเงยหน้าขึ้นมา มันเดินมาถึงนี่ มันก็หันไปกินต้นไผ่ เออ มันมีปลอก ถ้ามันวิ่งมันไป เออ
เวลามันไปน่ะ
ถ้าวิ่งไกล
เล็กเล็กไหม วิ่งแม่งจนรอบค่ายสนามเนาะ
มันเสียเปรียบ มันมีปลอก มันเสียเปรียบ มันไม่ไปหรอก
เออ
นี่เอ็งพูดหา เอ็งยังไม่เคยเห็นมันวิ่งหนี เอามาซื้อมาใหม่ๆ
มันติดปลอก มันไม่วิ่ง มันขาเปล่าหรอก มันกระโดด มันไล่ให้มันกระโดดไปอีกอะ
เอ็งยังไม่เคยเจอนะ มันไม่ใช่เหมือนตัวที่เอ็งเคยเจอนะ ติดปลอกมันหนัก เออ วิ่ง อยู่ทางเจ้าของเขานี่ วิ่งจนไม่รู้วิ่งยังไงเนาะ วิ่งเป็นอำเภอ
วิ่งเป็นอำเภอฮะ ซุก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 ไปเลยฮะ
เกิดก่อนไม่เห็นก่อนเลย ไอ้ไหนเซฟได้ก็เซฟเนาะ
ไม่ได้สนใจแล้วมัน
เอ้ย เขารู้
แต่มันวิ่ง มันวิ่งจริงของมันเลย มันวิ่ง
จริงฮะ
กำแพง กำแพงมันชนไปได้ มาราธอนเนาะ
ดูตัวมันว่ะ ดูขามันว่ะ ไม่เห็น
โอ้ ขายาวด้วย
ยังวิ่งไล่กันรอบทั้งวันทั้งคืนเนาะ
อะไรแล้วโซ่ยัง เชือกยังยาวยังจับไม่ได้นะ
สำคัญไม่ใช่อะไร ช้างมันเยอะ
ช้างมันเยอะ ช้างตกมันอยู่เยอะด้วยเนี่ย เออ ช้างตกมันเต็มไปหมด
โอ้ จะทำแค่แพ้ไม่ได้ดอก เวลามันเป็นแล้วมันจะรู้
ว่าแล้ว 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 ว่าแล้ว
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
เชื่อไม่ได้ดอก ไอ้คนเคยเห็นน่ะ คนเคยเจอน่ะ มันกลัว ขนาดโซ่ยาวๆ เนาะ ยังวิ่งไล่อ้อมเสาไม่ทัน
เจมส์ พี่เจมส์
กลัวแต่มันหนีเท่านั้นแหละ
ดียังหมุนหา หมุนซ้ายหมุนขวาไม่วิ่ง โอ้ย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
ว่าเขาว่าเราแล้ว เวลามันเป็นอะ
ไอ้นี่มันเพิ่ง มันยังไม่ติดตัวไม่ไปหรอก
บางทีมันรู้มัน โอ้ ไอ้นี่มันเยอะ
มันติดตัวเลย
โอ้ ถ้ามันนี่มันไป มันไปพุดเลยแหละ ไม่ใช่ มันไม่ให้จับอีกต่างหากอะเนาะ
ตัดกูบนี่บ่
ฮะ
ตัดกูนี่
นี่อะ ห้วยลากเจ้าบนนี้เดินออกมาตรงนี้ก็หัน
กูลักไอ้อะ ไปที่นา เออ เกี่ยง
หันไปกินต้นไผ่
มันยังอยู่กับลักมัน มันไปไหนแล้ว
โอ้ ไอ้ไหน
มันยังไม่คิดว่ามันโซ่หลุดละมั้ง คิดว่าโซ่ยังลากตัวเองอยู่วะ ก็เลยไม่ไป
เวลามันเป็นแล้วมันรู้
โอ้
เวลามันเป็นก็มันเป็น
เออ
ธรรมดาของมันเลย
ตกใจหมดเลยไหม พี่มดเอ้ย พี่มดทำให้แม่ตกใจหมดเลย
จับมันเป็นทั้งอำเภอแล้ว
<laughs>
ไม่รู้วิ่งยังไง ทั้งโซ่ยาวทั้งปลอก
วิ่งตุบปุ๊บตุบปุ๊บเลย
โอ้ย เคยเห็นแล้วก็รู้สึกเลย
วิ่งเข้าป่าเลย
สำคัญทุกวันนี้มันเลยมีป่า มีแต่บ้านคน มีแต่รถ มีแต่ช้างอะเนาะ
วิ่งเข้าป่า มีก็วิ่งเข้าป่า
ช้างเต็ม โอ้
ขอจับพี่มดได้แล้วนะคะ แม่แม่จ๋า ก็ขออนุญาตลงไลฟ์เรียบร้อยนะคะแม่ เอาจนแม่ควาญแบบตกใจหมดเลยนะคะแม่
ตกใจขนาดไอ้ตัวงา
นั่งไลฟ์ผลไม้อยู่ พี่มดก็ดึงโซ่ เงยขึ้นมาอีกทีนะคะ พี่มดก็เดินมา แล้วก็หันไปกินต้นไผ่ตรงนี้ แม่มดก็วิ่งนะคะ ตาม ดีนะวันนี้พ่อควาญก็อยู่บ้านกันเยอะ
โอ้ย ไอ้ตัวงาที่เอาขึ้นมา
วันนี้พ่อบ้านพ่อควาญอยู่บ้านกันเยอะ วิ่งไปก็มาช่วยกันหลายๆ คน
ใส่เลยสองสามตัวก็ใส่ไป
อยู่นี่ถูก
เลด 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 เออ
ฮะ
ธรรมดา เลดไอ้คลายไว้นะไป
ใส่ไป ใส่ไป ไป
เลดอย่าไปหาใส่ อย่าไปใส่ ต้องใส่หรอกเลด
ทำน้ำเต้าน่ะจบเลย
ทำน้ำเต้าดีกว่า
เออ เดี๋ยวจะให้เขาไปทำน้ำเต้า
บอกอยู่ให้ทำไปงานเลย
เกม บ่ให้ไปใส่ตัวยู บ่ได้ให้ไปขายตัวยูออกเลย บ้าบ่
เออ บ่แม่นอาเจมบ่ มาขายตัวยูเล่นว่ะ
บ่ให้ไปใส่ตัวยู เขาไม่ได้ให้ไปขายตัวยู
เออ ใส่สองเลยเจม ตัวเดียว
สองแหละ ใส่สองแหละ
เออ คู่นี้มันน่ะ ใส่คู่เลย เอาไว้อย่างนั้นแหละ
ใส่สองเลย ทุกวันก็ใส่สองฮะ เฮ้
ใช่ เจมมาคายตัวยูออก
บ้าบ่ ผมไปนะ ผมไปตีคอกวัวผม
ทำไมขี้มันเล็กแต่ว่าไม่ใช่มันจะเอาอีกแล้วบ่
ไหน เออ มันจะเอาอีกแล้ว
เออ เดี๋ยวหลุดใกล้จะตกมันด้วยกับแพ้เสร็จเลย
ก็ดูขมับว่ามันบวมแล้วนั่น
ดูขี้มันจะได้เล็กๆเอง
ใช่ มันขี้เล็กหลายวันแล้ว เราก็ว่ามันจะตกมันอยู่
เออ ถ้าตรงนี้ยังใส่ได้ใส่เลย
เออ เดี๋ยวให้เขาไปทำให้
นี่ทำกับตัวเท่าไหร่นี่ จ้างเขาทำนี่
เออ นั่นแหละ
เชื่อมนี่ แป๊บเดียว
สามตัวแล้ว
สามตัวแล้ว
เอางั้นแหละ
บ้าว่ะ
เจมแล้วไปขายตัว
โอ้ย พี่มอสยังนิสัยดีอยู่เด้อแม่ๆ หลุดมาไปกินต้นไผ่รอ พ่อควาญมาช่วยกันเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณพ่อควาญทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาช่วยดูแลพี่มอส โอ้ย ตกใจ ใจหายใจคว่ำหมดเลยแม่เอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องเลย จ้า
เออ ไปหาคายตัวยูสร้างเขาออกเนาะ เออ คนไหนเจอ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณทุกท่านเด้อ โอ้ ดีนะพ่อควาญอยู่กันเยอะ
มาเฮาไปตัวไหนดีนะ
โอ้ย เอาจนแม่ใจหายใจคว่ำหมดเลยพี่มดเอ้ย ใจสั่นไปถึงตาตุ่มเลย นั่งไลฟ์ผลไม้อยู่นะคะแม่ๆ พี่มดก็ดึงโซ่นะคะ ดึงโซ่ น่าจะรอนานหรือเปล่า ดึงโซ่ไปดึงโซ่มา สเกิลมันก็เลยคลายนะคะแม่ สเกิลใส่ไว้สองตัว เงยหน้าขึ้นมาอ้าวอ้าว มองไปที่โซ่อ้าวพี่มดหลุดนี่นาเอาตายแล้วบอกแม่มดก็รีบวิ่งไปบอกบ้านช้างป่าแล้วก็ควานเจมนะคะ ที่เคยเลี้ยงพี่มดหลายๆคนเลยควานแจ็คแล้วก็น้องควานหลายๆท่านเลย ก็โทรไปหาพ่อควานอยู่ไม่พ่อควานอยู่ทางไหน มาไม่ทันตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากเมตตาพลายมดควาญหญิงด้วยนะคะ แม่จ๋าเป็นกำลังใจช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ